ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้ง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 
สวัสดีครับ
Google Family Channel
ท่าน น้ำว่าตรง
Google
น้ำน้ำมันจะไหลมา
อยู่ทุ่งนามีอะไรบ้าง Google
นี่โซลาร์เซลล์
ไหนไหนโซลาร์เซลล์ไหนพาไปดูหน่อย
นี่
พาไปดู
นี่
แผ่นโซลาร์เซลล์ โอ้แผ่นโซลาร์เซลล์ อืม
มันมีของชาติตอนตอนเย็นมันจะเครื่องมันจะมาทำงาน
โอ้ ทำงานตอนไหนนี่เครื่องนี่
ทำงานตอนตอน
มีเสียงเหรอ
ตอนที่ตอนตอนที่แดดออก
โอ้ทำงานตอนแดดออก อันนี้ติดตั้งไว้ทำอะไรครับ น้ำอะไร สูบน้ำอะไรเนี่ย
สูบน้ำไว้ ให้น้ำมันไหลมาจากตรงนั้น
อ๋อ อืม
มันจะเชื่อมต่อจากน้ำ
อ่า
แล้วมาตรงนู้นน่ะ
อ่า
ตรงนู้นที่มันมีน้ำไหล
อืม
ตอนแดดมันจะมันจะมันจะเริ่มทำงาน
อืม
อันอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ที่ตรงนู้นก็จะสูบน้ำจากน้ำบาดาล
อืม
จากข้างล่าง
เอาไปลงตรงไหน
ดิน ฮะ
เอาไปใส่ตรงไหน
เอาไปใส่ตรงเกาะน้ำตรงนี้
ไหนก็น้ำ อ๋อ ใส่ตัวใส่ในบ่อนี้
นี่นะตรงนี้มีคนปิดอยู่แล้ว
วัน ไหน มือมือนี้บ่มีแดดน้ำก็เลยบ่ไหลนะลูก
ถูก
ถูกต้อง
นี่ถ้าถ้าเปิดมันจะมันจะเครื่องมันจะทำงานเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม ไหน อืม เพราะว่า
เครื่องมันจะไปทำงานตรงนู้น
โอ
ตร้งถังนู้น
โอ้ มันมีต่อท่อไปหลายที่เหรอครับ
ใช่
ใช่ อยู่อยู่นามีบ่อน้ำกี่บ่อครับ
เพราะว่าตรงนี้มันจะเชื่อมต่อจากตรงนู้น
มีมีบ่อน้ำกี่บ่อนี่
มีสองโบ
สองบ่อ อ่ะ ไปดูบ่อนู้นกัน เดินไป ไปดูบ่อนู้น อืม อยู่ติดกัน
นี่นะนี่
อืม นี่บ่อ บ่อไหน
ฮะ
อันนี้เป็นบ่อ บ่อเก่าบ่อดั้งเดิมเหรอครับ
บอก ถู
อืม เป็นบ่อเดิม
ที่มัน ที่มันไม่มีปลา
มีปลาธรรมชาติไง
ถูมีปลาตัวเดียว เพราะว่ามันนี่ตามธรรมชาติ
อืม ปลาธรรมชาติ อ่ะ ไปดูบ่อที่ขุดขึ้นมาใหม่อีก นี่ตาเสาเลี้ยงอะไร
เลี้ยงกบกับเลี้ยงปลา
เลี้ยงกบ เลี้ยงกบกับเลี้ยงปลา บ่อนี้เอามาปล่อยใช่ไหม
ใช่
อืม
บ่อนี้เนี่ย มันมีปลาเยอะมาก
อืม
เอามาเอามาปล่อยแล้วก็เอามากิน
เอาปล่อยแล้วก็เอามากิน อืม
ไม่รู้ปล่อยมาทำไมอะ
Google กินปลา ชอบกินปลาไหม
ชอบ
อืม
ชอบกินปลา ชอบกินปลาซิว
ปลาซิว ปลาซิวตัวเล็ก
กับมะเขือ
ๆ ไหนมะเขือ
อืมไม่ใช่ว่าโต
<laughs> ไปดู
เป็นปีละเลยว่ามันมันเผ็ด
Google กินกินเผ็ดได้บ่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเผ็ดกับสองอันนี้มันเผ็ดถ้าพี่ยัวเนี่ยมัน ถ้ามันว่าเผ็ด เขาก็กินได้
กูเกิล
ทุกคนตรงไอ้ไอ้วัวนี่มันชอบคนเด้อ
พาไปดูคอกวัวหน่อย
ข้าววัวตรงนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าไอ้ข้าวไอ้ตัวนี้ว่าชื่อว่าไอ้ซาม
ไปดูใกล้ๆ
และไอ้แล้วก็แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าไอ้เงิน
มีวัวกี่ตัว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กี่ตัว
มีสามตัว
มีสามตัวอ่ะไปดูหนุนใครหาหญ้ามาให้วัว ไปดู
ตัวเสา
เออ กูเกิลทำไมไม่ไปหาล่ะ
อืมไม่
เมื่อยโต๊ะ <laughs> กูเกิลดู
ที่กลมคือด้วย
อ่ะฮะ
ด้วยรถไถชัด
ไปแบกไปแบกเกินไปแบกแบกแล้ว แบกเออ โอ้กูเกิลเลี้ยงวัว หาหญ้ามาให้วัว โอ้ย
โอ้เมื่อย
โอ้ย
ชิวอ่ะ มาไทยต่อ
ถ่ายตัวไปไหน ห้องน้ำอ่ะมานาก็มีห้องน้ำ อืม เปิดเข้ามา
ยังไม่มีไฟ
<laughs> ยังไม่มีไฟเมื่อไหร่จะต่อไฟ
เดี๋ยวเราต่อไป
เออมามาไปดู ไปดูอะไร
นี่
ดู ดูดูหญ้า
นี่
ครับไป
ที่จัดยา
เออ ไป
อุปกรณ์ตัดหญ้า
ไปเดินดีๆตก อืม โอ้ยไปดูกัน
ปอมยังประตู
ไหนอันนี้ข้าวอันนี้ข้าวข้าวข้าว
เนี่ยข้าว
ไปไปไปดู
ยังประตู
ครับไปดูนู่นป่าหญ้า
ต่อไปต่อ
อืม ไป
กูเลยไม่เอากูเลย
ครับอันนี้ตัดไปแล้ว อันนี้ ยาลูซี่
อันนี้ฟ้าบัวอันนี้ฟ้าบัว
อ่า ตัดไปให้วัวแล้วนี่ รอฝนมาเดี๋ยวหญ้าก็จะขึ้นใหม่ นี่อันนี้
ไม่เนี่ย
อืมอันนี้หญ้าลูซี่
ชาลูซี่
วัวชอบมาก
เออหอม
นู้นข้างในนั่นหญ้าหวาน
เออไปไปวัว
ไอ้ต้นสูงๆเหมือนอ้อยนู่นหญ้าเนเปีย มีต้นอะไรอีกนะนั่นนั่นนั่นตาเสาปลูกต้นทุเรียน
ไหน
นั่นเห็นไหมต้นทุเรียน นู่น ไปดูต้นทุเรียนสิ เห็นไหมน่ะตรงไม้ไผ่อยู่นะ
ไหน
นี่นี่เขาเรียกต้นทุเรียน
ไหน
นี่ต้นทุเรียน
เนี่ย
อืม ตาเสามาปลูกได้สองวัน
เสาเนี่ย
อืมจะเออเออพอแล้วอย่าไปจับอืมอืม
เสาเนี่ย ตรงเสาเนี่ย ต้นนี้มันกี่โต
อีกสองสามปี อืม
ไปไปพักพูดต่อ
ไป
ไปต่อ
ไปต่อ
กลับกระท่อม
กลับกระท่อม ฝนตกมันเลยแฉะละลาย เสร็จยังปิดคลิปยัง ดูวัวก่อนดูวัว
ไปได้ปะ
ดูวัวกินหญ้า
เร็วแล้ว
อืมวันนี้พอแค่นี้
วันนี้พอแค่นี้พ่อเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วทำไมถ้าชอบ
ถ้าชอบก็กดไลค์
อืมกดอะไร
กดไลค์
อืม
กดแชร์
กดแชร์
แล้วจะใคร
กด กะ
กิ้ง
กิ้ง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 บ๊ายบาย